โอกาสไม่ได้หายากอย่างที่เราคิด มันไม่ได้ซ่อนอยู่ในที่ลึกลับ มันไม่ได้รอให้คุณเก่งก่อนถึงจะปรากฏ และมันไม่ได้เลือกคนพิเศษเท่านั้น ในความเป็นจริง โอกาสส่วนใหญ่อยู่ตรงหน้าเรามากกว่าที่เรายอมรับ แต่มนุษย์จำนวนมากกลับเดินผ่านมันไป เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่ใช่เพราะโอกาสไม่ดี ไม่ใช่เพราะโชคไม่เข้าข้าง แต่เพราะสมองของคนส่วนใหญ่มองไม่เห็นมันทั้งที่มันอยู่ตรงหน้า Jeff Bezos เคยเล่าว่า ตอนเขาเริ่ม Amazon ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ เขาเห็นตัวเลขเล็กๆ ตัวหนึ่งในรายงานอุตสาหกรรม ตัวเลขนั้นคือ การเติบโตของอินเทอร์เน็ตปีละมากกว่า สองพันสามร้อยเปอร์เซ็นต์ คนส่วนใหญ่ในยุคนั้นเห็นตัวเลขเดียวกัน แต่เกือบทุกคนมองผ่านมันไป เพราะสมองของพวกเขาแปลความหมายว่ามันใหม่เกินไป มันยังไม่ชัดเจน มันเสี่ยงเกินไป เบโซสไม่ได้ฉลาดกว่าคนอื่น เขาไม่ได้รู้อนาคต เขาแค่ตั้งคำถามกับโอกาสตรงหน้า แทนที่จะปฏิเสธมันโดยอัตโนมัติ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของบริษัทที่เปลี่ยนโลก งานวิจัยจาก Harvard Business School ระบุว่า คนส่วนใหญ่ไม่ได้ล้มเหลวเพราะขาดความสามารถ แต่ล้มเหลวเพราะการไม่ลงมือในช่วงที่ข้อมูลยังไม่สมบูรณ์ มนุษย์ถูกฝึกให้รอความแน่นอน แต่โอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต แทบไม่เคยมาในรูปแบบที่ชัดเจน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โทมัส เอดิสันล้มเหลวมากว่าพันครั้งก่อนจะคิดค้นหลอดไฟได้สำเร็จ แต่สิ่งที่คนไม่ค่อยพูดถึงคือ มีคนอีกหลายร้อยคนที่มีโอกาสเหมือนเขา มีความรู้ มีทรัพยากร มีเวลา แต่ไม่เคยทดลองซ้ำจนสุดทาง ไม่ใช่เพราะเขาโง่กว่า แต่เพราะเขาทนความไม่แน่นอนไม่ได้ สมองมนุษย์เกลียดความเสี่ยงมากกว่าที่เราคิด งานวิจัยด้านพฤติกรรมเศรษฐศาสตร์ของแดเนียล คาเนมาน ชี้ชัดว่า มนุษย์กลัวการสูญเสียมากกว่าดีใจจากการได้มาเกือบสองเท่า นั่นหมายความว่า แม้โอกาสจะอยู่ตรงหน้า แต่ถ้ามันมาพร้อมกับความเสี่ยง สมองจะพยายามหาข้ออ้างให้เราไม่ต้องลงมือ Steve Jobs เคยถูกไล่ออกจากบริษัทที่เขาก่อตั้งเอง ช่วงเวลานั้นเขาเล่าว่าเป็นช่วงเวลาที่เจ็บปวดที่สุดในชีวิต แต่ในมุมเดียวกันมันคือโอกาสครั้งใหญ่ที่เขาไม่เคยมองเห็นมาก่อน เขาได้เริ่มใหม่ ได้ทดลอง ได้ล้มเหลว และได้เรียนรู้โดยไม่ต้องแบกความคาดหวังเดิม ถ้าจอบเลือกยึดติดกับอดีต โอกาสนั้นก็จะกลายเป็นแค่บาดแผล ไม่ใช่บันได คนส่วนใหญ่ไม่ได้ล้มเหลวเพราะไม่มีโอกาส แต่ยึดติดกับภาพลวงตาของความปลอดภัย งานประจำที่ไม่รัก ความสัมพันธ์ที่หมดไฟ ชีวิตที่ไม่เติบโต ถูกเรียกว่ามั่นคง ทั้งที่ความจริงมันกำลังค่อยๆ ดึงพลังชีวิตออกไป Elon Musk ลงทุนเงินเกือบทั้งหมดที่เขามีใน SpaceX และ Tesla ช่วงหนึ่งเขาเกือบล้มละลาย จรวดล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่า รถยนต์ถูกมองว่าไม่มีอนาคต แต่สิ่งที่เขาแตกต่างจากคนส่วนใหญ่ไม่ใช่ความกล้าแบบบ้าบิ่น คือการยอมรับว่าความล้มเหลวเป็นต้นทุนของโอกาส คนจำนวนมากเห็นโอกาสแบบเดียวกัน แต่เลือกถามว่าถ้ามันพังจะเกิดอะไรขึ้น แทนที่จะถามว่าถ้ามันสำเร็จชีวิตจะเปลี่ยนไปแค่ไหน อีกเหตุผลหนึ่งที่คนล้มเหลวทั้งที่โอกาสอยู่ตรงหน้า คือการรอจังหวะที่เหมาะสม ซึ่งในโลกความจริงแทบไม่มีอยู่จริง วอลต์ดิสนีย์เคยถูกไล่ออกเพราะถูกมองว่าไม่มีความคิดสร้างสรรค์ เขาล้มเหลวกับสตูดิโอหลายแห่ง ขาดทุน เป็นหนี้ แต่ถ้าเขารอวันที่พร้อมจริง โลกคงไม่รู้จักดิสนีย์ในแบบที่เราเห็นวันนี้ ข้อมูลจาก Global Entrepreneurship Monitor ระบุว่ามากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของผู้ที่ประสบความสำเร็จ เริ่มต้นโดยยังไม่รู้ว่าจะสำเร็จอย่างไร พวกเขาไม่ได้รอให้เก่งก่อน แต่เก่งขึ้นเพราะเริ่ม โอกาสมักมาในรูปของความไม่มั่นใจ มาในวันที่คุณยังไม่พร้อม มาในช่วงที่คุณยังสงสัยตัวเอง และถ้าคุณรอให้ความกลัวหายไปก่อน คุณอาจต้องรอไปทั้งชีวิต อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้คนพลาดโอกาสคือ การเปรียบเทียบตัวเองกับคนที่ไปไกลกว่า โซเชียลมีเดียทำให้เราเห็นผลลัพธ์ แต่ไม่เห็นกระบวนการ เรามองคนที่สำเร็จแล้ว แล้วคิดว่าตัวเองช้าเกินไป ทั้งที่ความจริงทุกคนเริ่มจากจุดที่ไม่พร้อมเหมือนกัน Colonel Sanders เริ่ม เค เอฟ ซี ตอนอายุ หกสิบห้า ปี สูตรไก่ของเขาถูกปฏิเสธมากว่าพันครั้ง แต่ถ้าเขาเชื่อว่าตัวเองแก่เกินไป โลกก็คงไม่มีแบรนด์นั้น โอกาสไม่เคยถามอายุ ไม่เคยถามอดีต มันถามแค่ว่าคุณจะกล้ารับมันไหม และสิ่งที่น่าเจ็บปวดที่สุดคือ คนจำนวนมากรู้ว่าโอกาสอยู่ตรงหน้า แต่เลือกไม่ทำ เพราะกลัวคำว่า ถ้าล้มเหลวจะถูกมองยังไง กลัวสายตาคนอื่น กลัวคำพูด กลัวการถูกตัดสิน แต่ไม่มีใครพูดถึงความเจ็บปวดอีกแบบหนึ่ง คือความเจ็บปวดจากการไม่ได้ลอง จากการเห็นคนอื่นใช้โอกาสเดียวกับที่คุณเคยมี แล้วชีวิตเขาไปไกล ในขณะที่คุณยังอยู่ที่เดิม และนี่คือจุดที่เรื่องทั้งหมดเริ่มลึกลงไป เพราะสาเหตุที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่โอกาส แต่อยู่ที่ตัวตนภายในของเราเอง คนส่วนใหญ่ไม่ได้แพ้ตั้งแต่เริ่ม แต่แพ้ตั้งแต่ยังไม่ทันลงสนาม เพราะพวกเขาเชื่อเรื่องหนึ่งอย่างฝังหัว คือ ฉันยังไม่พร้อมพอ ความคิดนี้ฟังดูสมเหตุสมผล แต่ในทางจิตวิทยา มันคือกลไกป้องกันตัวเองจากความกลัว ไม่ใช่การประเมินความจริง งานวิจัยจาก Stanford University พบว่า คนที่เชื่อว่าความสามารถพัฒนาได้ มีแนวโน้มคว้าโอกาสมากกว่าคนที่เชื่อว่าความสามารถเป็นสิ่งตายตัว เพราะพวกเขาไม่ต้องการความมั่นใจก่อนเริ่ม พวกเขาสร้างความมั่นใจระหว่างทาง Oprah Winfrey ถูกไล่ออกจากงานข่าว เพราะถูกมองว่าไม่เหมาะกับโทรทัศน์ ถ้าเธอเชื่อคำตัดสินนั้น โอกาสที่อยู่ตรงหน้าจะกลายเป็นกำแพงทันที แต่เธอเลือกใช้มันเป็นแรงผลัก ไม่ใช่ข้อสรุป อีกกับดักหนึ่งคือ คนส่วนใหญ่คิดว่าโอกาสต้องมาแบบยิ่งใหญ่ แต่ความจริงโอกาสมักมาแบบเล็ก เงียบ และดูไม่สำคัญ YouTube ในช่วงแรกถูกมองว่าเป็นเว็บลงวิดีโอเล่น ๆ ไม่มีใครคิดว่ามันจะกลายเป็นแพลตฟอร์มเปลี่ยนชีวิตคนเป็นล้าน บิตคอยน์ในช่วงแรกถูกหัวเราะเยาะว่าไร้ค่า แต่ทุกโอกาสยิ่งใหญ่ ล้วนเริ่มจากจุดที่คนส่วนใหญ่มองข้าม สิ่งที่แยกคนสำเร็จออกจากคนล้มเหลว ไม่ใช่การเห็นโอกาส แต่คือการลงมือก่อนความมั่นใจจะมาถึง อีกความจริงที่คนไม่อยากยอมรับคือ โอกาสไม่ได้ให้รางวัลกับคนที่คิดมากที่สุด แต่มอบให้กับคนที่กล้าทำต่อเนื่องแม้ยังไม่แน่ใจ เจมส์ไดสันล้มเหลวกว่า ห้าพัน ครั้ง ก่อนจะสร้างเครื่องดูดฝุ่นที่ไม่มีถุง ถ้าเขาหยุดที่ครั้งที่ หนึ่งร้อย หรือ หนึ่งพัน เราจะไม่มีไดสันในวันนี้ โอกาสไม่ต้องการความสมบูรณ์แบบ มันต้องการความอดทน และสิ่งสุดท้ายที่ทำให้คนล้มเหลวทั้งที่โอกาสอยู่ตรงหน้า คือการรอแรงบันดาลใจ ทั้งที่แรงบันดาลใจมักเกิดหลังจากเริ่มทำ ไม่ใช่ก่อนเริ่ม นักเขียนที่ประสบความสำเร็จไม่ได้เขียนเพราะมีแรงบันดาลใจทุกวัน นักธุรกิจที่เติบโตไม่ได้ลงมือเฉพาะวันที่รู้สึกมั่นใจ นักกีฬาระดับโลกไม่ได้ฝึกเฉพาะวันที่มีอารมณ์ พวกเขาเลือกทำในวันที่ธรรมดา วันที่ไม่พิเศษ วันที่ยังกลัว และวันที่ยังสงสัย และนั่นคือเหตุผลที่คนส่วนใหญ่ล้มเหลว ไม่ใช่เพราะโอกาสไม่มา แต่เพราะพวกเขารอวันที่ทุกอย่างจะพร้อม ซึ่งไม่มีวันมาถึง โอกาสไม่เคยสัญญาว่าจะปลอดภัย มันสัญญาแค่ว่า ถ้าคุณกล้ารับมัน ชีวิตจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และถ้าคุณกำลังฟังตรงนี้ มีความเป็นไปได้สูงมากว่า คุณกำลังยืนอยู่ตรงหน้าของโอกาสบางอย่างที่คุณยังลังเล ยังผัดวัน ยังบอกตัวเองว่าเดี๋ยวก่อน แต่ความจริงคือไม่มีใครพร้อมจริง มีแค่คนที่เริ่มกับคนที่เสียใจทีหลัง สรุปสั้นๆ ก่อนจบคลิป คนส่วนใหญ่ล้มเหลว ไม่ใช่เพราะไม่มีโอกาส แต่เพราะกลัวความไม่แน่นอน รอความพร้อม กลัวสายตาคนอื่น และประเมินตัวเองต่ำกว่าความเป็นจริง โอกาสมักมาในวันที่ยังไม่พร้อม มาในรูปของความเสี่ยง และจะหายไปเงียบๆ ถ้าคุณไม่กล้าคว้ามัน สิ่งที่คุณได้จากพอดแคสต์ตอนนี้ไม่ใช่แรงบันดาลใจชั่วคราว แต่คือมุมมองใหม่ที่ช่วยให้คุณมองเห็นว่าการเริ่มก่อนสำคัญกว่าการรอให้มั่นใจ และการลงมือสำคัญกว่าการคิดให้สมบูรณ์แบบ เพราะในท้ายที่สุด โอกาสไม่ได้เปลี่ยนชีวิตใคร การตัดสินใจเท่านั้นที่ทำได้